สวัสดีครับ เชื่อไหมครับว่า เพราะผลประโยชน์บางอย่างครับ ที่จากไหนสักแห่งครับที่มีบุคคลจาก บริษัทไหนหรือมูลนิธิไหน ที่พยายามจะเอาผลประโยชน์ ซึ่งไม่รู้ว่าผมสง คิดเองหรือเปล่าครับ ว่าผลประโยชน์นั้นน่ะเขาทำให้กับเด็ก พิการ เด็กกำพร้า ผู้สูงอายุและทุนการศึกษา ต่างๆ และ พ่อแม่พี่น้อง ทุกศาสนาที่มีฐานะยากจน ในประเทศไทย นะครับ ซึ่งเป็นบุคคลที่ มอบให้นั้นอยู่ใน ราชวงศ์และสวรรคตไปแล้ว ครับ ผมมั่นตรงเลยว่ามันคือเรื่องจริงครับ เพราะพระองค์เนี่ย ดูคลิปผมตลอดเวลาครับ คลิปที่ผมพูดถึงเรื่องเด็กกำพร้าเนี่ย และ นโยบายการให้ทุนเด็กกำพร้าครับ ซึ่งไม่ได้เอาเข้ากระเป๋าตัวเอง ซึ่งให้ คนที่บริจาคเนี่ย โอนให้โดยตรง ซึ่งผมก็ไม่ได้มีใครเป็นตัวแทนครับ เพราะผมบอกแล้วไม่ให้ใครเป็นตัวแทน และ บิดามารดา พี่น้อง หรือลูกหรือเครือญาติไม่สามารถตัดสินใจแทนผมได้ นะครับ ว่า ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะทำ ว่าผมเป็นคนสติไม่ดี นะครับ เพราะผมบอกแล้วนะครับถ้าเป็นเรื่องนี้ ผมต้องทำมือเองครับต้องลงมือทำเองครับ เรื่องให้ทุนเด็กกำพร้า คนพิการผู้สูงอายุ ให้ทุนการศึกษานะครับแต่ผมไม่เคย มอบอำนาจหน้าที่ให้ใครไปทำเรื่องราวเหล่านี้นะครับ จะเป็นตัวแทนไปบริษัทนั้นบริษัทนี้ผมไม่เคยไม่เคยใช้นะครับ ทำเป็นลายเซ็นเนี่ยก็เป็นลายเซ็นปลอมเท่านั้นแหละครับ ครับเพราะผมบอกแล้วนะครับ ต้องเป็นภาพ การพูดคุยกับผม ที่เป็น วิดีโอครับ เพราะฉะนั้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ต้องสแกนกับมาตราผมครับ รหัสผ่านนะครับ ถ้าใครจะมอบอะไรให้ผมนะครับ ผมจะใช้การสแกนม่านตาของผม ลายนิ้วมือของผม เป็นการ เซ็น ยืนยันว่าผมยินยอม นะครับ เพราะฉะนั้น อย่าได้คิด ผมว่า น่าจะทำศัลยกรรมไปหลายคนแล้วครับแต่ไม่สำเร็จ ศัลยกรรมเป็นผมเนี่ยนะครับ นะครับ และตอนนี้กำลังปลุกปั่นพี่น้องผม ให้พาผมไปบำบัดอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เพราะกลัวว่าเรื่องเนี่ย จะรู้ ถึงหูบุคคลสำคัญในประเทศ นะ ที่มีอำนาจสูงสุดประเทศไทยนะครับ เพราะผมไม่รู้ว่าคนที่มา อยู่ที่ภาคใต้เนี่ยมันทำเรื่องดับไฟใต้หรือเปล่าหรืออย่างไรหรือมาตามหาผมหรือว่าอย่างไร นะครับ ผมไม่เคยพบเจอเลยและไม่เคย ได้พูดคุยกันเลยนะครับ ส่วนเรื่องหมิ่นสถาบันเนี่ยหมิ่นเบื้องสูงเนี่ย คุณต่างหากครับที่พยายามปั่นหัวผม ครับ หลักฐานมีครับแต่เขาไม่ได้ออกมาเผยแพร่กับประชาชนให้รับรู้ นะครับ คนที่อยู่ในราชวงศ์เนี่ยเขารู้ ว่ามีข้อความแชท ที่พวกเขาพูดคุยกันเนี่ยมากมาย เพราะฉะนั้นนะครับ ผมอยากจะขออนุญาตเผยแพร่นะครับให้ใช้ Facebook ผมเนี่ยเผยแพร่ข้อความแชทที่เขาปั่นหัวผม ทำให้ผมกลายเป็นคนหมิ่นสถาบันเนี่ย ได้ไหมครับ ครับจะได้รู้กันไปเลยครับว่าคน เพราะพี่น้องผมมันก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นผลประโยชน์อะไรหรือเปล่า เพราะบุคคลเหล่านี้พยายามปั่นหัว ครับ ปั่นหัวได้พาไปบำบัดแบบนั้นแบบนี้ ผมบอกเลยว่าผมไม่ไปครับผมเลิกได้ทันที นะครับ ถ้าจะมาจับผมรอบนี้ก็มาเอา ชีวิตผมไปนะครับเอ้ยมาเอาร่างผมไป นะครับเพราะมันกลั่นแกล้งกันมากเกินไปครับ น่าสงสารนะครับเด็กพิการเนี่ย ผู้สูงอายุเนี่ย คนพิการผู้มีฐานะยากจนเนี่ย เด็กที่ต้องการการศึกษาเนี่ย เยอะแยะมากมายในประเทศนะ แต่ต้องมาหยุดชะงักเพราะเรื่องนี้ เพราะอะไรครับ เพราะบุคคลที่คิดไม่ดีเนี่ยอยากจะเอาผลประโยชน์เข้าตัวเองครับ คิดได้ยังไงครับ พวกคุณทำให้ผมเป็นเด็กเนรคุณครับ พวกคุณเนี่ยทำให้ผมเนี่ยต้องขอตังค์พ่อแม่ใช้ทุกวัน พวกคุณเนี่ยทำให้ผมไม่ให้ไม่ไม่ส่งตังค์ให้ลูกเรียน ผมบอกได้ไงครับ เงินเดือนของผมเนี่ย ถ้ามี ถ้ามีใครจ้างผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมโอนให้ลูก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมโอนให้พ่อแม่ผมนั่งกินเบี้ยเลี้ยงพอ นะครับ ที่พักฟรีเนี่ยวันละร้อยเนี่ยกินเบียร์ขวดเดียวผมก็อยู่ได้แล้ว ผมไม่ เขาทำแบบนั้นเลย ให้เขาโอนเข้าบัญชีแบบนั้นเลยโดยตรง นะครับพวกคุณทำให้ผมเป็นคนเด็กแบบนี้เอง นะครับผมก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะครับดูด้วยว่า ใครจะอับอายผมอับอายหรือใครอับอาย สวัสดีครับ